ขัดขัดออกสักหน่อยนะคะ ตรงรากผักชีเพราะว่าดินเขาจะเกาะเยอะค่ะ แต่ถ้าต้นหอมกับผักหนามก็ล้างง่ายค่ะ ต้นหอมก็แค่ไปตัดรากตรง โคนเขาทิ้งนะคะ ก็ทำการล้างๆเลยจ้า ผักหนามยอดเขางามมาก ตอนสมัยเด็กแม่ชอบทำให้กินค่ะ เราก็เลยจำได้ แต่ว่าจำชื่อปลาไม่ได้นะคะก็มาล้างต้นหอมล้างผักชีนะคะ แล้วก็จะทำการ
ร้อนกรุบกรุบพอไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ถ้าไม่พอค่อยใส่ใหม่ แล้วก็กุลิ
ตอนสมัยเด็กแม่ชอบทำให้กินค่ะ เราก็เลยจำได้ แต่ว่าจำชื่อปลาไม่ได้นะคะก็มาล้างต้นหอมล้างผักชีนะคะ แล้วก็จะทำการจ้าเราจะแกงปลานะคะ วันนี้ปลาอะไรก็ไม่รู้แหละเขาซื้อมานะคะ แต่จำได้ว่า ชอบกินค่ะปลาแบบนี้อยู่ที่บ้าน ค่อนข้างจะมีเยอะเมื่อก่อนนะคะ
ข้าวเบื่อก็จะปรุงเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีเกลือผงชูรสนั่นแหละ แล้วก็กุเลกุเลน้ำเดือดแล้วก็เอาปลาลงเลยจ้ะนี่แหละปลาที่เราไม่รู้จักชื่อค่ะ เขาร้อนกรุบกรุบพอไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ถ้าไม่พอค่อยใส่ใหม่ แล้วก็กุเล
พอน้องพีชซื้อไว้นะคะ เราเลิกงานมาเราก็มาทำการล้างๆเลยจ้า ผักก็มีสามอย่างค่ะ มีผักกระแยง มีต้นหอม มีผักหนาม
มากเลยค่ะ ทำได้หลายเมนูเลยนะคะ ไม่ว่าจะนึ่งจะแกงก็ได้ค่ะ นึ่งก็ถ้าจะนึ่งก็ต้องจิ้มกับแจ่วปลาร้าค่ะ ถึงจะเข้ากันนะคะ
จ้า เราจะแกงปลานะคะ วันนี้ปลาอะไรก็ไม่รู้แหละเขาซื้อมานะคะ แต่จำได้ว่า ชอบกินค่ะปลาแบบนี้อยู่ที่บ้าน ค่อนข้างจะมีเยอะเมื่อก่อนนะคะ พอน้องพีชซื้อไว้นะคะ เราเลิกงานมาเราก็มาทำการล้างๆเลยจ้า ผักก็มีสามอย่างค่ะ มีผักกระแยง มีต้นหอม มีผักหนาม ตอนสมัยเด็กแม่ชอบทำให้กินค่ะ เราก็เลยจำได้ แต่ว่าจำชื่อปลาไม่ได้นะคะก็มาล้างต้นหอมล้างผักชีนะคะ เราก็จะทำการพอน้องพีชซื้อไว้นะคะ เราเลิกงานมาเราก็มาทำการล้างๆเลยจ้า ผักก็มีสามอย่างค่ะ มีผักกระแยง มีต้นหอม มีผักหนาม
เดือดจ้า พอหม้อเดือดแล้วก็ทำการเติมปลาร้าลงไปนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่ปลาร้าค่ะ ใส่ปลาร้าไปหนึ่งช้อนหลังจากที่ล้างผักเสร็จแล้วก็มาดูหม้อเลยค่ะ วันนี้เราก็จะแกงปลาใส่หน่อไม้ส้มเลยนะคะ เป็นหน่อไม้ดองนั่นแหละแล้วก็ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเลยจ้า ร้อนกรุบกรุบพอไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ถ้าไม่พอค่อยใส่ใหม่ แล้วก็กุลิร้อนกรุบกรุบพอไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ถ้าไม่พอค่อยใส่ใหม่ แล้วก็กุลิซื้อมาสามตัวเลยค่ะ มาแกงนะคะวันนี้ แกงอร่อยค่ะ หรือว่าจะหมกก็ได้นะคะ ก็อร่อยเหมือนกัน หลังจากที่ หม้อเดือดแล้วก็ทำการใส่ผักหนามลงไปเลยจ้า เสร็จผักน้ำแล้วก็ซอยให้เรียบร้อยเป็นพอคำนะคะใส่เสร็จแล้วก็ปิดฝาเหมือนเคยเปิดมาอีกทีหม้อก็
เลยค่ะทำได้หลายเมนูเลยนะคะไม่ว่าจะนึ่งจะแกงก็ได้ค่ะนึ่งก็ถ้าจะนึ่งก็ต้องจิ้มกับแจ่วปลาร้าค่ะถึงจะเข้ากันนะคะ
ตอนสมัยเด็กแม่ชอบทำให้กินค่ะเราก็เลยจำได้ แต่ว่าจำชื่อปลาไม่ได้นะคะก็มาล้างต้นหอมล้างผักชีนะคะ แล้วก็จะทำการ
นิดหน่อยค่ะไม่ไม่อยากขลุน คนแรงนะคะปลาเขาจะเละ นี่เปิดมาอีกทีหม้อเดือดแล้วก็ใส่ผักกระแยงเลยจ้ะ ผักกระแยงก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายหลังจากที่ล้างผักเสร็จแล้วก็มาดูหม้อเลยค่ะวันนี้เราก็จะแกงปลาใส่หน่อไม้ส้มเลยนะคะเป็นหน่อไม้ดองนั่นแหละแล้วก็ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเลยจ้า แล้วก็ทำการใส่ผักหนามลงไปเลยจ้า เสร็จผักหนามแล้วก็ซอยให้เรียบร้อยเป็นพอคำนะคะใส่เสร็จแล้วก็ปิดฝาเหมือนเคยเปิดมาอีกทีหม้อก็
จ้าเราจะแกงปลานะคะวันนี้ปลาอะไรก็ไม่รู้แหละเขาซื้อมานะคะแต่จำได้ว่า ชอบกินค่ะปลาแบบนี้อยู่ที่บ้าน ค่อนข้างจะมีเยอะเมื่อก่อนนะคะ
ซื้อมาสามตัวเลยค่ะมาแกงนะคะวันนี้ แกงอร่อยค่ะหรือว่าจะหมกก็ได้นะคะก็อร่อยเหมือนกันหลังจากที่ หม้อเดือด
พอน้องพีชซื้อไว้นะคะเราเลิกงานมาเราก็มาทำการล้างๆเลยจ้า ผักก็มีสามอย่างค่ะมีผักกระแยงมีต้นหอม มีผักน้ำ
จากที่ใส่เสร็จแล้วก็ใส่ ข้าวเบื่อที่เราตำไว้เลยค่ะเดือดจ้า พอหม้อเดือดแล้วก็ทำการเติมปลาร้าลงไปนะคะเพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่ปลาร้าค่ะใส่ปลาร้าไปหนึ่งสักเลยค่ะทำได้หลายเมนูเลยนะคะไม่ว่าจะนึ่งจะแกงก็ได้ค่ะนึ่งก็ถ้าจะนึ่งก็ต้องจิ้มกับแจ่วปลาร้าค่ะถึงจะเข้ากันนะคะ ท้ายเลยค่ะหลังจากที่ใส่ผักแยงเสร็จแล้วก็ปิดฝาเปิดมาอีกทีก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟจ้า ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะก็ขอตัวไปเพียงเท่านี้
ตอนสมัยเด็กแม่ชอบทำให้กินค่ะเราก็เลยจำได้ แต่ว่าจำชื่อปลาไม่ได้นะคะก็มาล้างต้นหอมล้างผักชีนะคะ แล้วก็จะทำการ
ร้อนกรุบกรุบพอไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ถ้าไม่พอค่อยใส่ใหม่แล้วก็กุเลนิดหน่อยค่ะไม่ไม่อยากขลุน คนแรงนะคะปลาเขาจะเละ นี่เปิดมาอีกทีหม้อเดือดแล้วก็ใส่ผักกระแยงเลยจ้ะ ผักกระแยงก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายซื้อมาสามตัวเลยค่ะมาแกงนะคะวันนี้ แกงอร่อยค่ะหรือว่าจะหมกก็ได้นะคะก็อร่อยเหมือนกันหลังจากที่ หม้อเดือดร้อนกรุบกรุบพอไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ถ้าไม่พอค่อยใส่ใหม่แล้วก็กุเลนิดหน่อยค่ะไม่ไม่อยากขลุน คนแรงนะคะปลาเขาจะเละ นี่เปิดมาอีกทีหม้อเดือดแล้วก็ใส่ผักกระแยงเลยจ้ะ ผักกระแยงก็เป็นขั้นตอนสุดท้าย
ขัดขัดออกสักหน่อยนะคะตรงรากผักชีเพราะว่าดินเขาจะเกาะเยอะค่ะแต่ถ้าต้นหอมตอนสมัยเด็กแม่ชอบทำให้กินค่ะเราก็เลยจำได้ แต่ว่าจำชื่อปลาไม่ได้นะคะก็มาล้างต้นหอมล้างผักชีนะคะ แล้วก็จะทำการ
ซื้อมาสามตัวเลยค่ะมาแกงนะคะวันนี้ แกงอร่อยค่ะหรือว่าจะหมกก็ได้นะคะก็อร่อยเหมือนกันหลังจากที่
หม้อเดือดเดือดจ้า พอหม้อเดือดแล้วก็ทำการเติมปลาร้าลงไปนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่ปลาร้าค่ะ ใส่ปลาร้าไปหนึ่ง
ตอนสมัยเด็กแม่ชอบทำให้กินค่ะ เราก็เลยจำได้ แต่ว่าจำชื่อปลาไม่ได้นะคะก็มาล้างต้นหอมล้างผักชีนะคะ เราก็จะทำการขัดขัดออกสักหน่อยนะคะ ตรงรากผักชีเพราะว่าดินเขาจะเกาะเยอะค่ะ แต่ถ้าต้นหอมพอน้องพีชซื้อไว้นะคะ เราเลิกงานมาเราก็มาทำการล้างๆเลยจ้า ผักก็มีสามอย่างค่ะ มีผักกระแยง มีต้นหอม มีผักหนาม
จากที่ใส่เสร็จแล้วก็ใส่ ข้าวเบื่อที่เราตำไว้เลยค่ะ หลังจากล้างผักหนามเสร็จแล้วก็ล้างผักกระแยงต่อเลยจ้า ผักกระแยงก็ ยอดสวยมากเลยค่ะวันนี้นี่ก็ทำการเด็ดๆตรงรากเขาออกนะคะดูยอดเขานะคะ ให้ดู ซื้อมาสามตัวเลยค่ะ มาแกงนะคะวันนี้ แกงอร่อยค่ะ หรือว่าจะหมกก็ได้นะคะ ก็อร่อยเหมือนกัน หลังจากที่ หม้อเดือด หลังจากที่ล้างผักเสร็จแล้วก็มาดูหม้อเลยค่ะ วันนี้เราก็จะแกงปลาใส่หน่อไม้ส้มด้วยนะคะ เป็นหน่อไม้ดองนั่นแหละ ก็ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเลยจ้า หลังจ้าเราจะแกงปลานะคะ วันนี้ปลาอะไรก็ไม่รู้แหละเขาซื้อมานะคะ แต่จำได้ว่า ชอบกินค่ะ ปลาแบบนี้อยู่ที่บ้าน ค่อนข้างจะมีเยอะเมื่อก่อนนะคะ ขัดขัดออกสักหน่อยนะคะ ตรงรากผักชีเพราะว่าดินเขาจะเกาะเยอะค่ะ แต่ถ้าต้นหอม
นิดหน่อยค่ะ ไม่ไม่อยากขลุน คนแรงนะคะ ปลาเขาจะเละ นี่เปิดมาอีกทีหม้อเดือดแล้วก็ใส่ผักกระแยงเลยจ้ะ ผักกระแยงก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายนิดหน่อยค่ะ ไม่ไม่อยากขลุน คนแรงนะคะ ปลาเขาจะเละ นี่เปิดมาอีกทีหม้อเดือดแล้วก็ใส่ผักกระแยงเลยจ้ะ ผักกระแยงก็เป็นขั้นตอนสุดท้าย
กับผักหนามก็ล้างง่ายค่ะ ต้นหอมก็แค่ไปตัดรากตรง โคนเขาทิ้งนะคะ ก็ทำการล้างๆเลยจ้า
ผักหนามยอดเขางามมากเดือดจ้า พอหม้อเดือดแล้วก็ทำการเติมปลาร้าลงไปนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่ปลาร้าค่ะ ใส่ปลาร้าไปหนึ่ง
พอน้องพีชซื้อไว้นะคะ เราเลิกงานมาเราก็มาทำการล้างๆเลยจ้า ผักก็มีสามอย่างค่ะ มีผักกระแยง มีต้นหอม มีผักหนาม กับผักหนามก็ล้างง่ายค่ะ ต้นหอมก็แค่ไปตัดรากตรง โคนเขาทิ้งนะคะ ก็ทำการล้างๆเลยจ้า
ผักหนามยอดเขางามมากเลยค่ะ ทำได้หลายเมนูเลยนะคะ ไม่ว่าจะนึ่งจะแกงก็ได้ค่ะ นึ่งก็ถ้าจะนึ่งก็ต้องจิ้มกับแจ่วปลาร้าค่ะ ถึงจะเข้ากันนะคะ
ท้ายเลยค่ะ หลังจากที่ใส่ผักแยงเสร็จแล้วก็ปิดฝาเปิดมาอีกทีก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟจ้า ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ ก็ขอตัวไปเพียงเท่านี้
หลังจากล้างผักหนามเสร็จแล้วก็ล้างผักกระแยงต่อเลยจ้า ผักกระแยงก็ ยอดสวยมากเลยค่ะวันนี้นี่ก็ทำการเด็ดๆตรงรากเขาออกนะคะดูยอดเขานะคะ ให้ดู ซื้อมาสามตัวเลยค่ะ มาแกงนะคะวันนี้ แกงอร่อยค่ะ หรือว่าจะหมกก็ได้นะคะ ก็อร่อยเหมือนกัน หลังจากที่ หม้อเดือด
กับผักหนามก็ล้างง่ายค่ะ ต้นหอมก็แค่ไปตัดรากตรงโคนเขาทิ้งนะคะ ก็ทำการล้างๆเลยจ้า
ผักหนามยอดเขางามมาก
พอน้องพีชซื้อไว้นะคะ เราเลิกงานมาเราก็มาทำการล้างๆเลยจ้า ผักก็มีสามอย่างค่ะ มีผักกระแยง มีต้นหอม มีผักหนาม
จากที่ใส่เสร็จแล้วก็ใส่ข้าวเบื่อที่เราตำไว้เลยค่ะนิดหน่อยค่ะ ไม่ไม่อยากขลุนคนแรงนะคะ ปลาเขาจะเละ นี่เปิดมาอีกทีหม้อเดือดแล้วก็ใส่ผักกระแยงเลยจ้ะ ผักกระแยงก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยค่ะ ทำได้หลายเมนูเลยนะคะ ไม่ว่าจะนึ่งจะแกงก็ได้ค่ะ นึ่งก็ถ้าจะนึ่งก็ต้องจิ้มกับแจ่วปลาร้าค่ะ ถึงจะเข้ากันนะคะ ซื้อมาสามตัวเลยค่ะ มาแกงนะคะวันนี้ แกงอร่อยค่ะ หรือว่าจะหมกก็ได้นะคะ ก็อร่อยเหมือนกัน หลังจากที่หม้อเดือดจากที่ใส่เสร็จแล้วก็ใส่ข้าวเบื่อที่เราตำไว้เลยค่ะ ข้าวเบื่อก็จะปรุงเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีเกลือผงชูรสนั่นแหละ แล้วก็กุเลกุเลน้ำเดือดแล้วก็เอาปลาลงเลยจ้ะ นี่แหละปลาที่เราไม่รู้จักชื่อค่ะ